2
สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านมาอยู่กันที่โชว์รูมโตโยต้า SPI สาขาราชพฤกษ์ค่ะ และพาทุกท่านค่ะมารับชมกับคันด้านหลังของอาจิตรงนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็น Toyota Camry ค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ไฮบริดนั่นเองค่ะ นี่แล้วคันนี้เป็นในรุ่น Premium Luxury ด้วย ราคาอยู่ที่ 1,789,000 บาทค่ะ คันนี้เขามาพร้อมมิติตัวถังของรถด้วย ความยาวอยู่ที่ 4,920 มิลลิเมตร ความกว้างค่ะอยู่ที่ 1,840 มิลลิเมตร และความสูงบอกได้เลยว่านี่นั่งไปแบบนี้พิงรถได้เลยอยู่ที่ 1,445 มิลลิเมตรค่ะ ความสูงเนี่ยเขาทำออกมาเพื่อที่ทำให้ตัวรถดูโฉบเฉี่ยวเนาะ แล้วก็ มิติตัวถังของรถความกว้างก็ยังให้ความกว้างในลักษณะของ Camry มาอีกด้วย นอกจากนี้ค่ะเขาได้ทำการปรับเปลี่ยนตัวจาก นิกเกิลไฮไดใช่ไหม เปลี่ยนเป็นลิเธียมไอออนเรียบร้อยแล้วด้วย ภาระกำลังรวมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์แล้วก็ในตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยอยู่ที่ 227 แรงม้าค่ะ นี่คันนี้เลยปรับเปลี่ยนช่วงล่างใหม่ กล้อง ADAS ทำให้ มุมมองในการใช้งานหรือว่าตัวเรดาร์กว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางหน้าตัวรถกันก่อนดีกว่าค่ะ ทางฝั่งของด้านหน้าตัวรถเนี่ยเขาทำการปรับเปลี่ยนดีไซน์ออกมาให้มันมีมิติความคมมากขึ้น ให้ดูเหมือนเขาเรียกว่าอะไร Sharkman ใช่ไหมมันเหมือนกับฉลาม แต่อาจิว่าดูจากรูป ลักษณะด้านนอกตัวรถแล้วเนี่ยมิติของเขาเนี่ยเห็นเลยก็ตั้งแต่บริเวณชิ้นบนก่อน ชิ้นบนที่มีสัญลักษณ์ของโตโยต้าและชิ้นล่างตรงกลางตรงด้านนี้ที่มีกล้อง 360 องศา มันอาจจะเป็นตำแหน่งตรงกลางของเขานะ แต่ถ้ามีฝั่งด้านนี้มา มันจะอยู่ริม มันจะอยู่ริมแต่ถือว่าทำออกมาได้สวยเหมือนกัน ตัวเซ็นเซอร์ระบบความปลอดภัย ด้านหน้ามีมาให้ 4 จุด ด้านหลังอีก 4 จุดค่ะ และชิ้นนี้นี่เลยที่เขาบอกว่าชิ้นนี้ทำออกมาได้สวยก็คือตัวกิวหรือว่าตัวกระจังด้านหน้าช่วงล่าง ช่วงด้านล่างตรงนี้ชิ้นด้านล่างตรงนี้จะเป็นสีเทานะทุกคนมองเป็นสีเทา มีใช้งานเหมือนตัวครีบ อย่างนี้นี่ถือว่าสวยเลย ตัวชิ้นด้านล่างก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยค่ะ ส่วนไฟหน้าเนี่ยให้มาเป็นไฟหน้า LED ไฟ Daytime Running Light แบบ LED ค่ะ แต่เป็นการตัดส่วนนะ ตัดเส้นก็คือด้านบนนี่ ฝั่งด้านในตรงนี้เหมือนเราใช้เป็นมือแบบเนี้ย ถือว่าทำออกมาได้สวยเลย ก็จะทำให้ดูแบบว่าด้านหน้าเนี่ยดูเข้มดูเฉียว ดู ทันสมัยมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองค่ะนี่ ไฟหน้าจะเป็นแบบ LED ที่เขาทำออกมาแบบนี้ไม่ใช่แค่เป็นรถผู้บริหารได้อย่างเดียวนะ สามารถเข้าถึงวัยรุ่นวัยทำงาน หรือว่า สาวๆที่ชอบความโฉบเฉี่ยว แต่อยากได้พื้นที่รถกว้างๆก็สามารถดูคันนี้ได้นั่นเองนี่ก็ตอบโจทย์ได้หลายแบบเหมือนกันค่ะ ทั้งฝั่งด้านหน้าใช่ไหมเห็นไหมจะมีตัวกล้อง ADAS ข้างบน เขาก็จะมีทิศทางที่มันกว้างขึ้น แล้วก็ทางฝั่งของตัวกล้องบันทึกหน้ารถยนต์ของ Toyota เขาก็มีมาให้ด้วยค่ะ มาดูที่ล้อด้านข้างกันดีกว่า ทางฝั่งของตัวยางเนี่ยให้มาเป็นยาง Bridgestone นะเขามีเขียนสัญลักษณ์ว่า Turanza ใช่ไหม Turanza Bridgestone Turanza ค่ะ สเปคยางที่เขาให้มาจะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลย นี่ 235 45 R18 ค่ะ เป็นล้ออลอยสีดำปัดเงินขนาด 18 นิ้ว ที่มาพร้อมกับดิสเบรกด้านหน้าค่ะ ระบบช่วงล่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังเนี่ยที่เขาทำการปรับเปลี่ยนให้มาใหม่เนี่ยเกาะถนนมากยิ่งขึ้น นั่งได้นุ่มสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เข้าโค้งได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็ตามสไตล์ผู้บริหารเนาะเพราะว่าแคมรี่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ใน ชีวิตประจำวันใช้ทำงานแล้วก็ต้องการพื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างๆนั่นเอง นี่สัญลักษณ์ของ HEV ค่ะนี่มีสัญลักษณ์กลมๆด้านหน้าด้วย กระจกมองข้างเนี่ยปกติเราจะเจอกระจกมองข้างที่มันพอดีกับตัว อันนี้ก็คือกระจกมองข้างที่เราจะต้องก้มให้เขานิดนึงนี่มีเส้นขีดด้านบนสีเส้น มีไฟเลี้ยวตรงกลางพร้อมสัญลักษณ์สีเงิน เส้นสีเงินตรงนี้ค่ะ แล้วก็ระบบ ตัว เตือนมุมอับสายตาขนาดเป็นเลนหรือ blind spot นั่นเอง ตัวกล้อง 360 องศาถึงขั้นต้องนั่งให้เขาดูเลยนี่ ตัวกล้อง 360 องศาอยู่ด้านนี้นะ อยู่ตรงข้างใน ปกติเราจะเจอข้างนอก แต่อันนี้จะให้อยู่ทางข้างใน เพื่อที่จะมี ทัศนวิสัยหรือมุมมองของตัวกล้องจากทางด้านข้าง มองเห็นได้ชัดนั่นเอง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าตำแหน่งที่เขาตั้งมาให้ด้วย ตัวด้ามจับเปิดประตูฝั่งของผู้โดยสารค่ะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ของกุญแจ keyless 2ขีดแบบนี้ ด้านบนเพิ่มมิติขึ้นมานะทุกคน มันเฉียงขึ้นมานิดนึง แล้วก็เห็นเส้นชัดมาก เห็นเส้นมิติด้านข้างตัวรถชัดมากตรงด้านนี้ นี่แต่ก่อนที่จะข้ามไปดูด้านล่างให้ดูด้านบน เพราะว่าด้านบนตรงนี้ เขาจะมี panoramic sunroof ด้วย นี่ ตัวกระจกเนี่ย เหมือนเป็นชิ้นบานใหญ่มากเลยนะหนาๆเมื่อกี้นี้เปิดลองดูแล้วเขาก็ทำออกมาวัสดุเขาทำออกมาได้แข็งแรงเหมือนกันนะสำหรับตัวกระจก ฝั่งด้านข้างค่ะนี่ ตัวชิ้นกันกระแทกกันโคลนด้านข้างตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะแล้วก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถด้วย ให้มาเป็นชิ้นเดียวกันแบบนี้เลย เมื่อกี้เราจะได้ยินเสียงตัวการทำงานของตัว เครื่องยนต์แล้วก็เดี๋ยวสักพักก็จะเงียบไป มันก็จะทำให้ประหยัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะเขาก็จะไม่ได้ติดตลอดเวลา นี่ตัวด้ามจับเปิดประตูด้านหลังตรงนี้ค่ะ ฝั่งล้อด้านหลังกันด้วยค่ะ ตัวยาง Bridgestone Turanza นะ สเปคยางที่ให้มา 235/45 R18 ด้านหลังให้มาเป็นดิสเบรกค่ะ ตัวฝากระโปรงเนี่ย ตรงนี้ ฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิง ตัวนี้ต้องไปเปิดจากทางด้านใน เขาก็จะมีปุ่มให้กดนั่นเอง ตัวนี้ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 50 ลิตรค่ะ ดูด้านท้ายกันดีกว่า ฝั่งด้านท้าย เราจะเห็นเลยว่าเนี่ยมันลู่ลมมากเลยนะ เพราะว่าหลังคามันโค้งแล้วเรามองเห็นได้อย่างชัดเจนเลย มีตัว shark fin สีดำด้วย สีดำเงา ด้านหลังมีตัวไล่ฝ้าให้ มีเบรกดวงที่ 3 แบบ LED แล้วก็ข้างในเนี่ยตัวเครื่องเสียงตรงนี้ เป็น JBL ที่ให้มายาวๆแบบนี้เลยนี่จากฝั่งด้านหลัง ผู้โดยสารด้านหลังนี่คือได้ยินเต็มๆแน่นอน สัญลักษณ์ของ Toyota ด้านหลังค่ะ แล้วก็ตัวฟอนต์ Camry จากทางด้านหลัง ไฟท้าย ไฟหน้าก็จะเป็นแบบอย่างนี้ใช่ไหมไฟท้ายก็เป็นแบบเดียวกันค่ะ ไฟท้ายเห็นไหมมันเหมือนเป็นตัว C ถ้าดูจากฝั่งด้านนี้เป็นตัว C ฝั่งด้านนี้ก็จะเหมือนเป็นตัว C กลับเหมือนกัน นี่ สวยเหมือนกันนะ ไฟเป็นแบบ LED ค่ะ แล้วก็ด้านหลังเป็น LED หมดเลยทุกคน ตรงนี้ก็ LED ดูตรงแผงด้านในตรงนี้ก็ LED เหมือนกัน สัญลักษณ์ของ HEV แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์ด้านหลังค่ะ 4 จุด มาดูด้านนี้ดีกว่า ประตู ห้องสัมภาระด้านท้าย อาจจะต้องไปเปิดเพราะว่าเราน่าจะล็อกไว้แป๊บนึง นี่ค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นการขับขี่แล้วอ่ะ แค่สตาร์ทรถออกตัวไปนิดนึง เขาจะทำการล็อกรถให้อัตโนมัตินั่นเอง นี่ ฟืบตัวนี้เป็นสปริงนะทุกคน เป็นสปริงเด้งขึ้นมา แต่เขาไม่ได้เป็นไอ้นี่นะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้เป็นประตูสัมภาระท้ายไฟฟ้านะ นี่ข้างในเป็นสักหลาดสีดำแล้วก็ด้านในค่ะ ถ้าจะให้นั่งนั่งได้ รับน้ำหนักได้ แต่ถ้าจะให้เข้าไปนอนก็นอนได้เหมือนกัน เพราะว่าห้อง สัมภาระด้านท้ายของเขากว้าง แป๊บนึงนะ นี่ทุกคน กว้างมาก หยิบของได้จากทางด้านในค่ะ ถ้าจะให้นอนตะแคง นอนได้ 156 เซนติเมตรทำอะไรก็ได้ <laughs> ผู้หญิงตัวเล็กๆเนาะ แล้วก็จะมีนี่ช่องตัวลำโพง เหมือนเป็นซับวูเฟอร์ไหม เขาเรียกว่าอะไรอะตัวหัวลำโพงนั่นเอง มีที่เกี่ยวของ ให้สองข้างเลย ฟึบเหมือนไม่อยากออกเลย เพราะว่ามันพอดี ถ้าเวลาออกเราต้องก้มออกอะทุกคน มันก็เลยไม่พอดี แต่ถ้าจะหยิบของหยิบอะไรหยิบได้จากทางด้านในค่ะ ให้ดูตรงนี้ เดี๋ยวค่อยใส่รองเท้าแล้วกันเนาะ เขาเป็นเหมือนกับว่าตัว นี่ค่ะ ตรงนี้เราจะมองไม่เห็นนะ เพราะว่าเขา อาจีเอาออกเพื่อที่จะให้ดูว่าด้านในเนี่ยสามารถเก็บของได้ เขาใช้เป็นตัวอุปกรณ์ซ่อมยางฉุกเฉิน ด้านขวาด้านซ้ายมีให้ ไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ อย่างที่บอกไปว่าในตัว Toyota Camry จากที่อาจีได้สัมผัสและเคยได้ใช้มาในรุ่นก่อนๆน่ะเขาหยิบของด้านหลังแล้วห้องโดยสารข้างในมันกว้าง มันก็นั่งได้สะดวกสบายเหมือนกัน นี่ฝั่งด้านนี้ อันนี้เบาะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อน เวลาถ้าเราขึ้นจากฝั่งผู้โดยสารไม่ยากค่ะทุกคน เพราะว่า นี่ ทุกคนก็จะบอกว่า เอ๊ะทำไมอาจิใช้รถเยอะจัง ใช่ เพราะว่าบ้านอาจิพี่ชายเขาทำเต็นท์ด้วยทำอะไรด้วย แล้วมันเลยกลายเป็นว่า เราเลยได้มีโอกาสใช้รถมากกว่าคนอื่น บางทีเขาก็เอาคันนั้นมาให้ใช้ บางทีเอาคันนี้มาให้ใช้ แต่ที่ได้ใช้หลักๆเลยก็คือ Camry นี่แหละ Camry กับ Vios ใช้บ่อยมาก ตั้งแต่สมัยเรียน นี่ค่ะ ก็นั่งได้นะ เห็นไหมนั่งได้สะดวกสบายและกว้างขวางด้วย และไฮไลท์ภายในตัว Premium Luxury ก็คืออันนี้ค่ะ ด้านหลัง เปิดเลย เราอยากจะใช้อะไรอ่ะ ปรับเอนเบาะ เอนเบาะใคร เอนเบาะผู้โดยสารด้านหลัง ปรับเอนเบาะขึ้นปรับเอนลง ไม่ต้องใช้ เชือกหรือใช้คันโยก ทุกคนใช้ตัวนี้ปรับได้เลย ปรับทางฝั่งของตัวเอง เนี่ย นั่งไปเลยค่ะ สบายมาก แล้วก็นี่ ตัวสไลด์ ปิดม่าน ไม่ต้องดึงแล้ว <laughs> เพราะว่าเอาตรงๆนะอาจิจะชอบมีปัญหา